ราศีนะครับที่มีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภนะครับ จะมีราศีของทุกคนหรือเปล่านะครับก็คบกับอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับทุกคนดูดวงกับอาจารย์ทำไมครับ รู้ก่อนดีกว่าทีหลังแน่นอนนะครับทุกคนและไม่มีพิธีกรรม ไม่ขายวัตถุอะไรให้บูชาเราความหวังนะครับ เน้นดวงตัวเองเป็นหลัก เพราะดวงของคุณบอกทุกอย่างไว้หมดแล้ว แล้วยิ่งตอนนี้ทำไมครับ ปลายปีแล้วนะ เราเจอกันถึงตรงนี้แล้วนะ มีใครมาดูดวงกับอาจารย์แบบส่วนตัวแบบเจาะลึกบ้างหรือยังครับ แนะนำเลยนะคะว่าให้รีบมาเลย ชั่วโมงนี้เราต้องวางแผนนะทุกคนนะ มันพลาดไม่ได้ พลาดยาก พลาดแล้วมันเหนื่อย สิ่งรอบข้างรอบตัวตอนนี้นะครับ ไม่เหมาะกับการพลาดเลยจริงไหมทุกคน ถ้าเรายิ่งมารู้ก่อนนะครับว่าดวงเราจะเป็นยังไงนะ แล้วดูดวงกับอาจารย์แบบส่วนตัวนะครับ อาจารย์จะบอกดวงคุณแบบละเอียดเดือนต่อเดือนต่อเดือนไปอีกหกเดือนและสิบสองเดือน ก็คือมองถึงอนาคตไปปีหน้านะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ดวงของคุณไม่บอกว่าเหรอครับสำหรับนะครับราศีแรกนะครับนั่นคือชาวราศีพิจิกนะครับทุกคน ชาวพิจิกนะครับต้องบอกเลยนะจังหวะตอนนี้นะ ดาวพฤหัสมาให้คุณชิมลาง ว่าเออพอตำแหน่งดาวมันดีขึ้นเนี่ย มันพอหายใจหายคอได้ยังไงบ้างนะครับ และยิ่งเป็นหลังจากนี้เลยอีกห้าเดือนนะครับ ตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภา มันจะเดินถอยหลังกลับไปในตำแหน่งของมรณะเป็นการเรื่องการเงินน่ะทุกคนนึกออกไหมดาวพฤหัสสำหรับชาวพิจิกอ่ะมันจะไปคล้ายๆอีหลอบเดิมอ่ะตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงปลายปีเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณยิ่งมารู้ดวงตัวเองก่อนแบบลึกๆชัดๆ คุณจะรู้จังหวะโอกาสและเวลาที่แท้จริงจากดวงคุณเอง แบบนี้จะดีกว่าไหมครับ มันทำให้ชีวิตของคุณน่ะดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้น และคุณจะไม่ไปตกหลุมตกบ่อ คุณลองนึกเลยนะ อะไรที่เราเคยผิดพลาดมา ถ้าเรารู้ก่อน เราจะไม่ทำมัน หรือเราจะแก้ไขมันได้ดีกว่านี้จริงไหม นี่ไงครับ คุณมารู้ดวงของคุณก่อนตอนนี้กับอาจารย์เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ ผิดพลาดน้อยที่สุด แล้วก็ดีมากที่สุด อาจารย์บอกเลยนะ เพราะว่าชาวพิจิกนะครับ ตอนนี้อ่า จังหวะตอนนี้อาจารย์บอกเลยนะ มีโอกาสเรื่องกู้บ้านได้ ซื้อรถได้นะครับ ในการ up level ตัวเองในเรื่องของงานได้ โปรโมตตัวเองได้เลยนะ เอาให้เต็มที่ เพราะว่าจังหวะของดาวราหูและดาวเสาร์เนี่ยนะครับ ยังอยู่ในช่องของพันธุ คืออะไร แล้วตำแหน่งดาวพฤหัสมันไม่แย่แล้วเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอะไรที่เคยคุณเคยตกลงเจรจาแล้วไม่สำเร็จ คุณไปเจรจาใหม่ซะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะต้องลงทุน ต้องจะอยากทำอะไรนู่นเพิ่มเติม มารู้ดวงตัวเองก่อน หรือคุณต้องไปตกลงเจรจาอะไรสำคัญสำคัญ จังหวะนี้มันใช่ไปได้หรือยัง ก็มารู้ดวงตัวเองก่อนนะครับ ติดต่อจะได้ทาง inbox นะครับทุกคน รีบมาคุยกันตอนนี้ ดีกว่ามารู้ตอนที่มันสายไปแล้วนะทุกคน มันไม่คุ้มหรอกครับ ตอนที่คุณมีเรื่องมีราว เสียเงินเสียทองโดนหลอกโดนโกงอ่ะ คิดเอาแล้วกัน มันคุ้มจริงๆเหรอ นะครับ จังหวะตอนนี้ดีที่สุดเพราะปลายปี และจังหวะดาวก็ไม่แย่ อย่างน้อยเรามาดูดวงตอนที่เรามีกำลังใจอ่ะทุกคน มันยังดีกว่าตอนที่เราแบบทำไม โอ้โห มันสมองเราก็วางแผนก็ไม่ได้ กำลังใจก็ไม่มี เหมือนคนมันห่อเหี่ยวไปหมดอ่ะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะครับ รู้ดวงตัวเองแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบละเอียดอ่ะ มันช่วยให้คุณตัดสินใจและวางแผนชีวิตตัวเองได้อย่างง่ายขึ้นแน่นอน ต่อไปนะครับ นั่นคือชาวราศีตุลนะครับทุกคน ตุลต้องบอกเลยนะ เป็นอีกราศีหนึ่งที่จะบอกเลยนะว่า พฤหัสนะครับ ไม่แย่ ราหูดาวเสาร์ก็ไม่ได้แย่ ตำแหน่งไม่ได้แย่นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตุลนะ เรื่องงานเนี่ยตั้งแต่นี้อาจารย์บอกเลยนะ ดี จังหวะเรื่องงานดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใครก็ตามที่ดูอยู่นะ อยากหางานสมัครงานทำได้เลยตอนนี้ รีบเลยนะครับ จังหวะตอนนี้เป็นจังหวะที่โอเค หรือเราใครที่ทำงานอยู่นะ ทำผลงานตัวเองและโปรโมตตัวเองด้วย เพราะมันมีโอกาสจะทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงมากขึ้น up level ตัวเองได้ หรือใครที่ต้องคิดจะทำอะไร จะไปเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติม หรือต้องวางแผนชีวิตยังไง จังหวะตอนนี้เหมาะสมที่สุดเลยครับ เพราะนี่ปลายปีแล้วเราต้องวางแผนปีหน้าไหม วางแผนเนาะทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อ่ะ จะบอกเลยนะ ถ้ายิ่งคุณอายุน้อยนะครับ คุณวางแผนตัวเองแบบเร็วและปูทางตัวเองมา ไม่ให้ไม่ใช่ว่า ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พีค ปลาย ยี่สิบเก้า สามสิบ ลดลงมา แล้วกว่าจะหักขึ้นมาอย่างนี้ได้อะ หรือเอาแค่ให้มันเสถียรได้อะ มันเหนื่อยนะทุกคน ถ้าคุณค่อยๆไป ค่อยๆไป แล้วค่อยๆโตขึ้นอย่างเงี้ย แล้วค่อยๆมั่นคงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คุณว่าแบบนี้ดีกว่าไหม ดีกว่าคุณจะไปโลดโผนอย่างเงี้ย แล้วอาจารย์บอกเลยนะ ขึ้น เขาเรียกคนที่แล้วลงแล้วขึ้นแล้ว สามรอบนี้อาจารย์บอกเลยคือเต็มที่เต็มแม็กซ์ของชีวิตเลย แล้วมันเหนื่อยมาก เพราะอาจารย์ผ่านมาหลาย หลายรอบตั้งแต่อาจารย์อยู่อนุบาลน่ะ นึกออกไหมฮะ ซึ่งคุณพ่ออาจารย์ทำให้เห็นการขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ ทั้งชีวิตของอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างมาก ถึงจะทำให้คุณฟื้นขึ้นมาได้แล้วยังอยู่ได้ หรือว่ากำลังใจเอ่ย อะไรต่างๆเอ่ย คุณต้องมีวิธีการค่อนข้างที่จะเยอะ ในการจะทำให้ตัวเองขึ้นมาแล้วแบบเออดำเนินชีวิตได้แบบ ค่อยๆ เขาเรียกว่าคุณอยากรวยก็รวยได้แต่ไม่ใช่รวยแวบเดียวได้ไหมล่ะ คุณเอารวยแล้ว เฮ้ย จังหวะ เฮ้ย ตอนเนี้ยรวยแล้ว จะอะไรต่อ เฮ้ย ทำได้ไหม อะไรแบบเนี้ย คุณมารู้ดวงตัวเองก่อน คุณจะได้ไม่ผิดจังหวะโอกาสและเวลา เฮ้ย ตอนเนี้ยต้องนิ่งก่อนไหม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เอ้ย จังหวะที่ทำได้ แล้วไปทำ คือมันถูกจังหวะโอกาสและเวลามันลงล็อกทุกคนนึกออกไหม มันจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ รีบมาคุยกันตอนนี้นะทุกคนนะ ติดต่ออาจารย์ทาง inbox ได้เลยนะครับ ต่อไปนะนั่นคือชาวราศีกรกฎนะครับทุกคน กรกฎต้องบอกเลยนะ จังหวะตอนนี้ดาวพฤหัสมาทับลัคนา แต่เดี๋ยวปลายเดือนนี้นะครับ มีอีกไม่กี่วันน่ะ จะย้ายไปตกช่องวินาศ เพราะฉะนั้นนะครับ มันเป็นช่วงชิมลาง ให้คนรู้ว่า อ๋อ นี่ไงพอจังหวะดาวที่มาอยู่ในตำแหน่งที่ดีให้กำลัง ให้กำลังกับเราแล้วเนี่ย เราส่งผลแล้วตัวเราเป็นยังไง พอจะรู้ไกด์บ้างแล้ว นึกออกไหมฮะ แล้วก็จังหวะหลังจากนี้จะเป็นยังไง เราจะต้องมีการทำอะไรเปลี่ยนแปลงยกย้ายนะครับ มารู้จังหวะดวงของตัวเองก่อน เอาแบบลึกๆชัดๆจริงๆ มันจะช่วยชีวิตของคุณได้มาก ยิ่งตอนนี้ปลายปีละ เรามาวางแผนไปถึงปีหน้ากัน รีบมาคุยกันครับ และจังหวะชีวิตของคุณจะไม่พลาด เพราะว่าจังหวะของดาว ราหูแล้วก็ดาวเสาร์นะครับอยู่ตำแหน่งของมรณะ สุขภาพต้องดูแลมากขึ้น อารมณ์ต้องดูแลมากขึ้นด้วย เพราะเดี๋ยวทำไม เดี๋ยวพฤหัสจะเสียอีก จะเจอคนทำไมครับ มาทำให้ปวดหัว มาเจอคนทำให้อารมณ์ขึ้นง่าย เจอคนทำให้น่าเบื่อ อันนู้นอันนี้ก็ เยอะไปหมด ถ้ายิ่งคุณไม่รู้ดวงตัวเองก่อน คือไม่รู้จังหวะของเราจริงๆอ่ะ คุณจะนอยแล้วก็คิดมากสารพัด แต่ถ้าเกิดว่าคุณมารู้ดวงของตัวเองจริงๆ อ๋อ เออ จังหวะนี้แค่นี้เอง จังหวะนี้ต้องไปอย่างนี้อย่างนี้ เพราะอาจารย์จะบอกดวงแบบเดือนต่อเดือนต่อเดือนล่วงหน้าไปอีกหกเดือนสิบสองเดือน นะครับ แล้วจะเป็นเฉพาะดวงคุณจริงๆ อันนี้จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นแน่นอน รีบมาคุยกันทุกคนติดต่อจากทาง inbox นะครับ ต่อไปนะครับนั่นคือชาวราศีมังกรนะครับทุกคน มังกรนี่นะ จังหวะปลายปีนี้ค่อนข้างจะมาอยู่นะ มังกรนะ จังหวะปลายปีนี้นะ โดยเฉพาะพฤหัสให้กำลังงานนะเล็งลัคนานะนะครับ มีโอกาสความรักด้วย มีโอกาสในหุ้นส่วนด้วย หรือว่ามีโอกาสในการที่คิดจะหมุนเงิน หรือว่ามีโอกาสในการที่จะได้รับมอบหมายนะครับ เรื่องเงินก้อน หรือว่าเราเราเองอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไร ซื้อรถซื้อบ้าน หรืออะไรแบบนี้อาจจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ แต่มันจะเป็นสมบัติของเราไงนึกออกไหมครับ ก็ทำได้เลยตอนนี้นะครับสำหรับชาวมังกร แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งนะครับ คุณมารู้ดวงตัวเองก่อนทำไมครับ จะดีกว่าไหมล่ะ จริงไหมนะครับ รีบมาคุยกันครับกับอาจารย์อุ้มฟันดวง